เอาละฮะ นี่คือลิฟต์ Apple นะฮะ ที่ Apple Central World นะฮะ โอ้โห ไฮเทคมากนะฮะ สีขาวโพลนหมดเลย แทบ ไม่มีโฆษณาด้วยนะฮะ ของดี นะฮะ มีชั้นใต้ดิน มีชั้น 1 มีชั้น 2 นะฮะ 3 ชั้น นะครับ กดลิฟต์ชั้น 2เราก็ขึ้นไปนะฮะ ถือว่า กว้างพอสมควรนะฮะ โอเค
Second floor
ครับผม Apple Central World ในยามค่ำคืนนะฮะ ในภายนอก เปิดวันแรก วันที่ 31 กรกฎาคม 2020 นะฮะ ใช้เวลาการสร้างประมาณ 2 ปีกว่าๆนะฮะ ดีไซน์สวยนะฮะ ทั้งภายในและภายนอกนะ โดยภายในก็จะเป็นการออกแบบโดยคุณจอห์นนี่ไอฟ์นะฮะ เป็นการออกแบบ Apple Store แห่งสุดท้ายก่อนที่เขาจะลาออกจาก Apple ในปลายปีที่ผ่านมานะฮะ คือการตกแต่งของ Apple สาขานี้เนี่ย แกนกลางฮะ เป็นไม้แท้ นะฮะ รู้แค่นี้ก็แพงแล้วนะฮะ มีราวบันได มีเสา แล้วก็ลิฟต์ เป็น stainless steel นะฮะ กระจกกันกระสุน กันเสียงรถยนต์รถไฟฟ้านะฮะ การออกแบบที่เห็นวิว 360 องศาแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ ส่วนภาพนี้จะเป็นเวลาที่ปิดทำการแล้วนะฮะ ปิดทำการ 3 ทุ่ม นะฮะ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ ปิดท้ายด้วยของฝากจาก Apple Store ในวันแรกนะครับ ขอบคุณครับ